อิมินา สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
มาพระใหญ่ชุดขาวแล้วต้องมีรัศมีสีแสงแน่นอน1,000,000%เชื่อผมเถอะ นะครับเพราะดูแล้วมันเข้าด้วยกับจิตใจที่ดีงามของพี่น้องนะครับ ครับ อ๋อธงเอาไปผูกไว้สูงๆนะครับผูกไว้สูงๆข้าพเจ้าขอนำธงตามูลนิธิพระใหญ่เนี่ยซึ่งเป็นตาทิพกรก็ได้นะครับเพราะแปลว่าสุริยเทพเหมือนกันเป็นแสงแห่ง สุริยเทพเนี่ยนะครับเป็นตาดวงอาทิตย์ นะครับขอให้เหนี่ยวนำโภคทรัพย์หรืออริยทรัพย์ใดๆก็ได้นะครับด้วยความเป็นสิริมงคลของธง นะครับก็ขอให้เหนี่ยวนำโบกโภคทรัพย์เข้ามานะครับให้สะบัดเอาโรคภัยไข้เจ็บออกไป นะครับขอให้เป็นธงสะบัดโชคนะครับโบกโภคทรัพย์ และก็ขอให้สลัดเอาโรคภัยไข้เจ็บให้ออกไปจากร่างกายหรือในบ้านของเรานะครับสิ่งที่เป็นอัปมงคลอับโชคทั้งหลายขอ พลังแห่งพลานุภาพของธงนี้ ให้สลัดเอาพวกนั้นออกไปให้หมดนะครับก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนี่คือพลังแห่งธงนะครับครับ ข้าวต้มผัดให้เอากลับบ้านได้ไหมครับ <laughs> ข้าวต้มผัดนะครับจากนู้นขอนแก่นพรเจริญทางนู้นถ้าพี่น้องเดินทางไกลก็เอากลับไปทานระหว่างทางได้นะครับข้าวต้มผัดนะครับคล้ายๆกับข้าวต้มมัดบ้านผมนะครับ มาเอาไปได้เลยนะครับหรือว่าหิวแล้วเดี๋ยวเปิดบุญแล้วหิวก็ไปทำข้าวต้มผัดนะครับหรือศูนย์ประสานงานใดๆที่มีข้าวต้มหรือมีข้าวแกงหรือว่ามีชากาแฟอะไรต่างๆนะครับก็ เอากลับไปเลยนะครับเอากลับไปได้เลย นะครับขออนุโมทนาบุญด้วย ผลไม้เชิญเลยครับอธิษฐานและเอาไว้ตามนี้เลยนี่ข้างบนนี้ครับ ตรงโต๊ะก็มี ฉับพลันรังสีด้วย เนี่ยนะครับพอมองลงไปพี่น้องอยู่ข้างล่างจะไม่เห็นนะครับแต่พอมองลงไปแล้วเนี่ยรัศมีสีแสงของผ้าหรือว่าของร่ม หรือว่าของที่เป็นสิริมงคลต่างๆเนี่ยมองแล้วมันจะสวยงามมาก ถ้าพี่น้องได้เดินได้เห็นแล้วก็อยากจะได้ใช่ไหมครับอีกหน่อยผมว่าแน่นอน นะครับใครมาพระใหญ่ใครไม่ได้ห่มผ้ารัศมีสีแสงเนี่ย อนุโมทนาบุญด้วยนะครับเดี๋ยวให้คุณพี่คมขำรวบรวมไว้ต่างหากนะครับจะได้ ครับเอารวมไว้เลยครับรวมไว้เลย ครับอนุโมทนาบุญ ธงหมดแล้วนะครับอันนี้ผมก็จะขอร่วมสร้าง นะครับสร้าง ชาตินี้ผมคง ก็คือหมายความว่ามันปลื้มไม่รู้จะปลื้มยังไงนะครับได้สร้าง ได้ร่วมสร้าง พระที่ใหญ่ที่สุดในโลก นะครับแรกๆได้ทราบข่าวผม มันรู้สึกยังไงก็ไม่ทราบ ชาตินี้ชาติเดียวแล้ว ผมถวาย ขอถวายชีวิตเป็นพุทธบูชาขอได้ร่วมสร้างอย่างใดอย่างหนึ่งมีบารมีทางไหนอธิษฐาน นะครับว่าผมมีบารมีทางไหนหรือว่าผมมีโภคทรัพย์อริยทรัพย์ต่างๆทางไหนปัญญาทางไหน ขอให้เหนี่ยวนำผมเข้าไปด้วยเถอะ ส่วนหนึ่งส่วนใดก็ได้ที่ผมจะร่วมสร้าง ไม่ว่าจะเป็นด้วยปัญญาอันน้อยนิดหรือว่าจะเป็นกำลังทรัพย์อันน้อยนิดของผม ผมก็ต้องเต็มใจได้ช่วยสร้าง ผมภูมิใจในบุญของผมและก็ปิติบุญทุกครั้งเวลาผมนึกถึงนะครับฉะนั้นแล้วพี่น้องได้มีบารมีเข้ามาถึงณสถานที่แห่งนี้ หรือว่าไปสถานที่ที่จะรองรับพุทธบารมี ครับเอาธงยังมีอยู่นะครับ ยังมีอยู่ เขาเรียกว่าธงโบกโภคทรัพย์นะครับแล้วก็สลัดโรคภัยไข้เจ็บความอับเฉาความอับโชคให้ออกจากไปจากบ้านเรา นะครับฉะนั้นแล้วเอาไปบูชาบนหิ้งพระก็ได้เอาไปผูกหน้าบ้านก็ได้ นะครับแล้วก็อธิษฐาน ขอบารมีของพระโพธิสัตว์เจ้านี้แหละครูบาอาจารย์เรานี่แหละช่วยด้วยเถิด นะครับ มันหมองเหลือเกินในบ้านเข้ามาแล้วรู้สึกร้อนๆก็ขอให้ธงเนี้ยสะบัดออกไป ขอให้ความเย็นจงบังเกิดแก่บ้านของข้าพเจ้าเธอ ลูกเต้าก็ขอให้อะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็บวกกับพลังแห่งจักรวาลณสถานที่แห่งนี้ด้วย แล้วก็พุทธบารมีแห่งองค์ศาสดาเอกของโลกที่จะมารวมกันที่พุทธสถานด้วย นะครับ ความสำเร็จจงบังเกิดของกับพี่น้องเถอะ นะครับ ฉะนั้นแล้วมันเป็นช่วงสร้าง จะทำยังไงดีที่พี่น้องมาสร้างแล้วก็จะได้ของสิ่งนี้กลับไปบ้าน นะครับ ก็เลยต่างคนต่างก็มี นะครับ มีเขาเรียกว่ามี อะไรดีๆให้กับพี่น้องกลับไป นะครับ ทุกบาทไม่ต้องกลัวนะครับ ถึงมือท่านแน่นอน นะครับ ไม่ต้องห่วง ฉะนั้นแล้วเป็นของดีทั้งสิ้น แม้กระทั่งผ้าห่มนี้นะครับ ใครร่วมเป็นเจ้าภาพแล้วก็ จะนำไปห่มที่อินเดีย จะไปถวายที่อินเดียนะครับ บุญสองต่อเลย ถวายที่นี่ด้วย เปิดบุญด้วย ไปถึงอินเดียปุ๊บบุญก็วิ่งกลับมาหาพี่น้องจากอินเดียมาเมืองไทย พุทธภูมิเหมือนกัน นะครับ ฉะนั้นแล้วพุทธบารมีแห่งองค์ศาสดาเอกของโลกนะครับ กว้างใหญ่ไพศาลเหลือเกิน ชนชาติไหนก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็น ทางฝรั่งเขาก็บวชเป็นพระไทยเยอะแยะที่เขานับถือที่เขาศรัทธา ฉะนั้นพี่น้องเป็นเจ้าของ พุทธศาสนาที่แท้จริงจงปิติในบุญจงภูมิใจเถอะ นะครับ เราเป็นต้นแบบในการกราบพระในการไหว้พระต่างๆ ในการสร้างต่างๆที่เกี่ยวกับพุทธมหาบารมีทั้งสิ้น นะครับ ก็อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ ดูนะฮะเห็นมองลงไปแล้วสวยนะครับ เห็นพี่น้องก็ยิ้มกันทุกคน ไม่รู้ละฝนจะตกแดดจะออกอะไรก็แล้วแต่ แต่ในใจพี่น้องไม่เคยสะเทือนหวั่นไหวกับสิ่งเหล่านี้เลย ฉันจะสร้างอย่างเดียว ฉันไม่สนหรอกแดดจะเปรี้ยงฝนจะตก ขอให้ได้ฟังธรรมเถอะ ขอให้ได้เปิดบุญเถอะ ขอให้ได้สร้างเถอะ นะครับ นี่คือที่ท่านบอกกันนะครับ สร้างพระใหญ่จิตใจต้อง แกร่งเหมือนเขาดุจเสาระเนียด อะไรกระทบกระทั่งนิดเดียวก็จะไม่ไหวติง จะไม่เอ็นไปทางไหนก็แล้วแต่ แม้แต่ขันธมารหรือพญามารที่จะเข้ามาแทรก เราก็ไม่หวั่นไหว จะสู้นะครับ สู้เพื่อสร้างให้เสร็จให้ได้ นะครับ สู้เพื่อสร้างให้เสร็จ นะครับ ฉะนั้นแล้วผู้ที่มีบารมีสิ้นทั้งสิ้นนะครับ1 ปีไปแล้ว ปีนี้ปีที่2นะครับ จากปีที่2ไปอีก5 ปี สร้างอย่างเดียวธงทางโน้นเลยครับอ๋อหมดแล้วครับ ครับ อนุโมทนาบุญเอาภาพนี้ไว้ตรงนู้นด้วย ภาพดวงตาทิพย์ ของท่านอาจารย์นะครับ พระโพธิสัตว์เจ้านะครับศรัทธาเถอะพี่น้องไม่ไปไหนหรอกครับ เนี่ยสวยนะครับมองลงไปแล้วเห็นรัศมีสีแสงโอ้ยภูมิใจ พี่น้องเป็นหนึ่งเดียวจิตต้องเป็นหนึ่ง ไอ้ความกังวลความลังเลสงสัยที่ทิ้งไว้ข้างนอกขับรถเหยียบมันไปเลยนะครับไม่ต้องเอากลับมันไปไม่ต้อง กลับไปด้วยความภูมิใจกลับไปด้วยความปิติในบุญ นะครับถือว่าชาตินี้ไม่เสียหลายแล้วไม่เสียชาติแล้วครับได้สร้างพระที่ใหญ่ที่สุดในโลกขนาดนี้ นะครับปิติไว้เรื่อยๆแสงแห่งบุญพี่น้องก็จะเปล่งรัศมีออกมาเรื่อยๆนะครับ ขออนุโมทนาบุญด้วยดูสิครับเข้าเลี้ยงแถวโดยอัตโนมัติเลย นะครับอัตโนมัติเลยจิตเป็นหนึ่งเท่านั้น เจ้าหน้าที่ก็ไม่เหนื่อยพี่น้องก็ต้องไม่ต้องมาแย่ง นะครับเจ้าหน้าที่ก็ทำงานแบบสบายท่านก็ไม่เหนื่อย <laughs> ท่านก็ไม่เหนื่อยนะครับ ท่านตะเวนตะเวนเช้าเย็นค่ำอยู่บนรถเวลาไปอยู่ซะบนรถมากกว่า ฉะนั้นแล้วใครท้อใครเหนื่อยนึกถึงท่านเถอะ เอาท่านเป็นตัวอย่างเถอะ นะครับและความเหน็ดเหนื่อยท่านจะหายไปในทันทีหายอย่างปลิดทิ้งเลย เวลาเหนื่อยเวลาปวดขาเวลาท้อนะนึกถึงท่าน ท่านไม่ยิ่งกว่าเราเหรอนะฮะยิ่งเป็นร้อยร้อยเท่าตะเวไปหาพี่น้องเนี่ยทุกทั่วสารทิศ วันนี้อยู่โน่นกาฬสินธุ์พรุ่งนี้ไปสงขลาแล้วกลับสงขลาไปโน่นขอนแก่นไปกรุงเทพอีกแล้ว ต้องไป ต้องไป นะครับฉะนั้นพี่น้องอาทิตย์หนึ่งรอคอยเวลามาเนี่ยสบายจิ๊บจอย ไกลแค่ไหนธุระแค่ไหนนึกถึงท่านไว้เถอะ ท่านมากกว่าพี่น้องเยอะแต่ก็เต็มใจ แต่ก็เต็มใจ รอจนกว่าพี่น้องจะออกหมดนั่นแหละท่านถึงกลับ นะครับ ฉะนั้นแล้วจงภูมิใจ นะครับจงภูมิใจจงปิติในบุญของพี่น้องทุกๆท่าน นะครับเนี่ยเป็นคิวเห็นไหมฮะอย่างนี้ท่านก็ไม่เหนื่อยพี่น้องก็สบาย นะครับทำแล้วก็เห็นถึงความ เขาเรียกว่าความอุดมสมบูรณ์เดี๋ยวฝากเรื่องผลไม้ด้วยนะครับเจ้าหน้าที่ก็พยายามจะคิดอะไรต่างๆเพื่อไม่ให้พี่น้อง มาแย่งกันมากมาย ก็เลยเอาไว้บนนี้ที่หนึ่งตรงนู้นที่หนึ่ง แล้วก็ทางบันไดทางขึ้นที่หนึ่ง ฉะนั้นเปิดบุญแล้วเปิดผลไม้ทิพย์แล้วก็ไม่ต้องแย่งมีเผื่อแผ่ พร้อม และก็พอเพียงด้วยนะครับ ใครอยากมีในทรัพย์ในอะไรเกี่ยวกับผลไม้น่ะคงจะทราบกันแล้วนะครับอย่างเช่นสมมติว่าแตงโมส้มโอ นะครับใครเก็บเงินไม่อยู่ทำมาก็หมดทำมาก็หมด ท่านบอกว่าให้ลองเอาแตงโมไป อธิษฐานด้วยนะครับไม่ใช่เอาไปกินแล้วอิ่มนะฮะ ไปอธิษฐานด้วยว่า ขอพลังนี้แหละผลไม้ทิพย์เนี่ยของแตงโมเนี่ย ขอให้ข้าพเจ้าเก็บเงินอยู่ นะครับและส้ม จะทานแล้วเฮงนะครับหรือว่าอะไรก็แล้วแต่มันเป็นผลไม้ทิพย์ทั้งสิ้น มะพร้าว นี่ก็คือมีเรื่องอัศจรรย์นะครับแต่ขออนุญาตไม่พูดนะครับท่านอยู่ รักษาคนมาเยอะแล้ว จากนอนอยู่ก็ลุกขึ้นมาผัดผ้าอะไรอย่างเงี้ยตะกายขึ้นบ้านน่ะนอนมา6 ปีนะครับ เป็นยาอยู่ที่ภูเรือ ขอนแก่น คนโทรมาหาผมหูตาตื่นเลยผมฟังในนี้นะครับว่าโลกเลิกเลย ยายนอนมา6 ปีพอลูกสาวเอาผลไม้เอามะพร้าวไปให้ทาน อธิษฐานจิตด้วยความศรัทธาในตัวองค์ท่านด้วยด้วยความศรัทธาใน การสร้างพระด้วยและเปิดบุญด้วยผลไม้ด้วยบวกกับความศรัทธาจากใจที่ยิ่งใหญ่ เอาผลไม้ไปให้แม่ทาน นอนมา6 ปีนะครับตะกายขึ้นบ้านหลังจากทานมะพร้าวไปแล้ว ลูกสาวก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งไปที่นู้นน่ะ หนองผักปัง ภูเขียว เอาไปอีกลูกหนึ่งเอาไปให้แม่ทาน คราวนี้ตื่นขึ้นมากวาดบ้าน เอาไปเลยครับ เอาไปเลยครับ ลุกขึ้นมากวาดบ้าน บอกไอ้ยอดเป็นไงยายกวาดบ้านชื่อยอดนะครับอยู่หนองขอนแก่น นอนมา6 ปีลุกขึ้นมากวาดบ้านลุกขึ้นมาผัดผ้าอาบน้ำนี่คือพลังแห่งผลไม้ทิพย์ ที่ เทพเทวดาทุกชั้นฟ้าท่านลงมาอนุโมทนาบุญให้กับพี่น้องแล้ว ฉะนั้นถ้าพี่น้องแย่งเนี่ยมันจะไม่เกิดผล ค่อยๆค่อยๆหยิบ ท่านบอกว่าส้มกีบเดียวก็ประเสริฐสุดแล้วครับ ถ้าพลังแห่งศรัทธาของพี่น้องนะครับส้มกีบเดียวประเสริฐสุดแล้วแตงโมซีกเดียวหรือว่าใครเป็นหัวหน้า ใครมีบริวารเยอะๆก็เอา อะไรอะ มังกร แก้วมังกรกับสับปะรดอันนี้จะช่วยได้สับปะรดก็เหมือนกับเป็นตา ครับอ๋อผมเอาข้างบนห้ามข้างบนห้ามข้างบนถวายที่นี่นะครับถวาย พ่อขุนถาดกับแม่คำสร้อยไว้ข้างบนนี่ตอนเปิดผลไม้ไม่ต้องขึ้นไปเลยนะครับห้ามหยิบ ขอนะครับขอข้างบนขอ ถวายท่านเจ้าเมืองนะครับฉะนั้นแล้วก็ให้ท่านเจ้าเมืองเสวยนะครับให้เสวยให้สบายๆ นะครับเราก็ไปหยิบเอาตรงนี้แหละเทพทุกชั้นฟ้าท่านอนุโมทนาบุญมาเรียบร้อยแล้วพี่น้องหยิบเลยแต่เอาไปให้เกิดผลนะครับ เอาไปให้เกิดผลไม่ใช่ว่าทานเพื่ออิ่มเพื่อรสชาติของผลไม้นั้นๆให้ทราบถึงสรรพคุณ นะครับและพลานุภาพ บวกกับบุญญาฤทธิ์อันยิ่งใหญ่ของพี่น้อง มันจะประจวบเหมาะกันพอดีเพื่อให้หายทุกโศกโรคภัยให้ดับความอับโชคเถอะ นะครับให้มีแต่ความโชคดีเถอะ ให้เหนี่ยวนำทรัพย์มาเถอะนะครับให้อธิษฐานด้วยทานด้วย พระอริยเจ้ายังอยู่นะครับ ภาพที่เป็นพระอริยเจ้ายังอยู่นะครับยังอยู่ทางนี้ เป็นพระสายหลวงตาหลวงปู่มั่น นะ เป็นพระอรหันต์ในยุคของเราเนี้ยนะครับ บางท่านก็มีอายุมากก็จะเห็นท่านอยู่ บางผมเกิดมาผมก็ไม่เคยเห็นหลวงปู่มั่นแต่รู้ว่าหลวงปู่มั่นท่านเป็นอริยเจ้าในสายพระป่า เป็นอาจารย์ครูบาอาจารย์ของหลวงตามหาบัว ของหลวงปู่ขาวอะไรพวกนี้หลวงปู่ขาวผมก็จะทัน หลวงตามหาบัวผมก็ทัน นะครับหลายๆองค์ที่ผมเคยไปกราบตอนที่ท่านยังไม่ละสังขารมาแล้วก็มีแต่ที่ละไปแล้วก็มีนะครับฉะนั้นแล้วมาเป็นภาพที่ประเสริฐใครได้ไปแล้วก็เอาไว้สูงๆอย่าวางนะครับอย่าวางที่พื้น ถ้าเสียบใบสีได้ก็เสียบไว้เดี๋ยวเปิดบุญแล้วก็จะคล้ายๆว่าจะอธิษฐานอีกครั้งหนึ่ง นะครับภาพอริยเจ้ายังอยู่นะครับยังมีอยู่ นอกนั้นก็ตรงนี้ จะมีรัศมีสีแสงจะมีร่มแบบนี้นะครับสีแดงที่เป็นดวงตาจักรวาลอย่างเงี้ย ตานี้ก็คือนี่อยู่บนนี้ที่พี่น้องเคยมายืนอธิษฐานไว้ แล้วก็ตาเนี้ย นะครับ จะอยู่ในเนี้ยในเขาเรียกอะไรนะบ่อน้ำทิพย์ใช่ไหมครับ มีจริง ตานี้มีจริงไม่ใช่อุปโลกใดๆทั้งสิ้น จะด้วยทศพลญาณก็แล้วแต่หรือจะเป็นอนาสตังคญาณของท่าน นะครับฉะนั้นแล้วบังเกิดรูปนี้มาได้บังเกิดดวงตานี้มาได้ พวกผมไม่อุตริแน่นอนนะครับฉะนั้นแล้วมันเป็นของวิเศษสุดแน่นอน ไม่ว่าจะอยู่ชิ้นไหนส่วนไหนของบ้านของในตัวหรือของใช้ต่างๆสิ่งของนั้นก็จะเป็นพลังแห่งจักรวาลทั้งสิ้นฉะนั้นแล้วมีโอกาสนะครับมีโอกาสทั้งหมดชุดนี้ก็คงจะไม่มีนะครับเป็นรัศมีสีแสงก็ดีเป็นน้ำทิพย์ก็ดี นะครับฉะนั้นแล้วยังมีเวลาอยู่เดี๋ยวท่านก็จะคงคิดว่าจะเปิดบุญบารมี ตอนนี้ก็เพื่อไม่ให้เป็นการ เขาเรียกทำบุญแล้วก็มีรางวัลนะครับ มีของที่เป็นสิริมงคลกลับไปด้วย เราอย่าปล่อยโอกาสนี้ให้มันล่องลอยไปโดยง่ายก็เลยต้องรีบปล่อยคว้าไว้ ทำบุญไม่เสียเปล่านะอย่างน้อยมีของเป็นสิริมงคลกลับบ้านนะครับ แล้วก็ให้เทวดาที่บ้านท่านอนุโมทนาบุญด้วยว่าเราเอาของที่เป็นสิริมงคลเข้าบ้าน นะครับเทวดาที่บ้านเขาก็จะมีฤทธิ์มีเดชเสกให้เรารวยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันเป็นพลังแห่งศรัทธาในเมื่อเราเอาของดีเข้าบ้านเนี่ย เรามองไม่เห็นเราว่าท่านจะอนุโมทนาบุญหรือไม่แต่ด้วยจิตอันที่เป็นกุศลอย่างแท้จริง เอาของดีเข้าบ้าน แน่นอนว่าเป็นสิริมงคลแน่นอน นะครับฉะนั้นแล้วมันเป็นช่วงเวลาที่ดีเปิดโอกาสนะครับเปิดโอกาสช่วงเวลาที่ดี เอาไปเลยครับ เอาไปเถอะเข้าบ้านเถอะแต่ของพวกนี้ผมมีหมดแล้วนะครับผมมีหมดแล้วผมบูชาของผมด้วย นะครับไม่ใช่ว่าจะทำแล้วก็หรือว่าจะอะไรก็แล้วแต่ผมก็ต้องทำตามระเบียบ ข้อบังคับของที่ตั้งขึ้นมานะครับแม้แต่ทั้งเจ้าหน้าที่ก็ดีนะครับ เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องทำตามระเบียบต้องบูชาเหมือนกัน นะครับไม่ใช่ว่าจะถือวิสาสะหรือว่าจะถือสิทธิ์อะไรที่จะมาหยิบไปอะไรอย่างเงี้ยหรือนอกจาก เจ้าของ จะอนุโลม จะอนุญาตให้ นะครับเกาะเพชรหมดหรือยังครับเกาะเพชร ร่วมสร้างพระนะครับมีเจตนาที่จะร่วมสร้างพระ 1,000 บาท ท่านจะมอบเกราะเพชรให้พี่น้อง1ตัว มี X นะครับ XL มี L มี S นะครับลองมาดูนะครับเกราะเพชรใส่แล้วก็จะเหมือนมีเกราะเพชรคุ้มกาย นะครับ 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาทท่านจะได้รับเสื้อเกราะเพชรกลับไปบ้านเหมือนอย่างที่พรีเซนเตอร์ทั้งหลายได้ใส่นะครับหรือแม้กระทั่งครูบาอาจารย์ได้ใส่ก็เหมือนกัน นะครับเหมือนกันเป็นเกราะเพชรเหมือนกัน มีเอาเลขด้วยนะครับ <laughs> มีมาไหมมาขอเลขแล้ว <laughs>
สมหนองคายเอาแตะเลขดอกค่ะอาจารย์
ท่านไม่บอกหรอกแต่คอยฟังให้ดีแล้วกัน <laughs> ของอย่างนี้ต้องใช้ปัญญาญาณใช่ไหมครับใครมีปัญญาญาณเท่านั้น อ๋อ ถ้าใครอยากจะรับเสื้อก่อเพชรก็เขียนซองว่า ร่วมสร้างพระขอรับเสื้อเบอร์นู้นเบอร์นี้นะครับ 1,000 บาทก็รับเกาะเพชรจากท่านไปเสื้อเกาะเพชร นะครับ ท่านบอกไหมครับเลขเมื่อกี้เนี่ย
0 ฮอด9
เอาว่า แหมว่าเขียวเราบอกเลย
0 ฮอด9
ครับเดี๋ยวนะครับตอนนี้ก็ช่วงเวลาว่างท่านรับ จากพี่น้องอยู่ใครอยากจะเข้าห้องน้ำใครอยากจะดื่มน้ำใครอยากจะทานข้าวหรือข้าวต้มผัดที่จะเอากลับบ้านนะครับก็มีเวลาอยู่ตอนนี้คิดว่าญาติพี่น้องกำลัง ทยอยเข้ามาถวายปัจจัยร่วมสร้างกันนะครับ ครับ เลยฮะต้อง ถามทางนู้นนะครับ ถามทางเจ้าหน้าที่นู้น ทางนู้นนะครับลองถามเจ้าหน้าที่ดูนะครับ มีรัศมีสีแสงคุ้มกายหรือยังที่ห่มๆกันอยู่เนี่ย นะครับ ผ้าพันคอก็ได้นะครับ ได้หลายอย่างใส่ไปวัดไปวานอกจากเปิดบุญบารมีแล้วเราใส่ไปสถานที่ต่างๆมันก็จะดูแล้วมันก็จะดูดีนะครับ ครับอ๋อนี่นะครับใครอยากได้เสื้อเกาะเพชรนะครับ มีเจตนาที่อยากจะได้เสื้อก็มาเอาซองไปแล้วก็ระบุมาด้วยว่าบูชาแล้วก็ขอเสื้อนะครับเกาะเพชรไป เหมือนกับมีเสื้อเกราะนะครับที่มีดวงตาอันศักดิ์สิทธิ์นี่แหละ คอยคุ้มกายเราอยู่นะครับ อ่ะนี่ครับเดี๋ยวเพื่อพี่น้องเข้ามาเอานะครับ เอาร่มออกเลยไหมครับเดี๋ยวท่านเปิด วันนี้อากาศเป็นใจนะครับอากาศเป็นใจ มีน้ำทิพย์จากบนสวงสวรรค์ลงมาด้วยแล้วก็เหล่าทหารกล้าก็ตักน้ำทิพย์มาแล้ว1 2 3 4เอ้าไอ้ที่ฉีดนะครับที่ฉีดเดี๋ยวผมวิ่งไปเอา กันขี้ผึ้งนี้ฮะ กันให้พ่อขุนผา ไอ้ที่ฉีดน้ำมนต์นะครับที่ฉีดน้ำมนต์ อยู่ข้างบนใช่ไหมครับ มีอีกไหมครับพี่น้องที่จะร่วมสร้างถวายกับมือท่านนะครับมีอีกไหม นะครับเดี๋ยว คิดว่าเสร็จจากนี้แล้วนะครับ ก็เป็นเวลาที่ท่านจะเปิดบุญบารมีนะครับคิดว่าเป็นฤกษ์ที่ดี ในชีวิตเปิดบุญบารมีทุกครั้งให้มีฤกษ์ที่ดีในชีวิต นะครับขอให้เป็นเวลาที่ดีในชีวิตที่ผ่านมาน่ะ มันก็เป็นเวลาที่ดีแล้วที่ได้กายเนื้อมาสมบูรณ์แบบทุกครั้งนะครับแต่เวลาได้รู้จักท่าน ได้เข้าหาท่าน ได้เปิดบุญบารมีก็ขอให้เป็นเรื่องที่ดีต่อไปกันแล้วกัน นับจากนี้เป็นต้นไปถ้ามันไม่ดีขึ้นโดยปาฏิหาริย์โดยอัศจรรย์ชีวิตของเราไม่แย่ลงแน่นอน ไม่ตกต่ำกว่าเดิมแน่นอน มีแต่จะสูงขึ้นแน่นอน นะครับ
เราจะไหว้ครู
วันพรุ่งนี้เป็นวันครู
อ๋อครับครับเอาเลยครับ
เตรียมพร้อมด้วยกัน
เดี๋ยวเทียนหล่น ครับ ที่ฉีดอยู่ตรงนี้นะครับพี่
เอาไม้มาไม้มา
หลังพระเนี่ยครับรบกวนหน่อยครับอนุโมทนาบุญ พี่สมคิดเป็นหัวหน้าตักน้ำทิพย์ เพื่อมาชโลม อย่างน้อยจิตใจของเราได้เป็นสุขแน่นอนแสงแห่งบุญมันก็จะเกิดเรามองไม่เห็นแล้วครับแต่เราระลึกได้
เรา
ระลึกได้นะครับว่า เรามีรัศมีสีแสงแน่นอน แสงแห่งบุญของพี่น้องมันมากเกินประมาณแน่นอน นะครับฉะนั้นแล้วได้รับพลังจากท่านด้วย นะครับมันก็จะบวกกันเป็นนะครับ จะบวกกันเป็นเดี๋ยวให้ครูบาอาจารย์ ให้ประกาศก่อนไหมครับว่า เนื่องด้วยนะครับพรุ่งนี้เป็นวันครูแห่งชาติวันของครูบาอาจารย์ เดี๋ยวขออนุญาตให้ท่านอาจารย์สมเด็จท่านป้าจีแล้วก็ คุณพี่กุหลาบคุณป้าเสื้อพรเนี่ยวันนี้เป็นวันเกิดของคุณพี่กุหลาบด้วยนะครับก็เป็นตัวแทนของพี่น้องกันและกันกับครูบาอาจารย์โดยให้อาจารย์สมเด็จเป็นผู้นำนะครับขออนุญาตนะครับ
ขออนุญาตท่านอาจารย์เป็นพิธีการนิดหนึ่งนะครับ กรรมใดๆก็ดี ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี ที่ข้าพเจ้า ล่วงเกินท่านอาจารย์ทิพากร รินไทยสงฆ์ ตั้งแต่อดีตชาติ จนถึงปัจจุบันนี้ โปรดอโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด เนื่องในวันพรุ่งนี้
ตั้ง
เป็นวันครู
เป็นวันครู
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอคารวะ
ขอคารวะ
ท่านอาจารย์ทิพกร
ท่านอาจารย์ทิพกร
ซึ่งเป็นครูบาอาจารย์
ซึ่งเป็นครูบาอาจารย์
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอแสดงมุทิตาจิต
ขอแสดงมุทิตาจิต
ณโอกาสนี้
ณโอกาสนี้
สาธุ
จะได้หอดไม้สามอาจารย์ ว่าได้อาจารย์สามเสียวไม้สาม
ได้ เดี๋ยวนี้แหละกำลังดูอยู่
พักเขียวเสียวหอดไม้สาม
ก็ไม่ซีเรื่อง